คือวันนี้พี่ขจีจะพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยวบาร์ลับค่ะทุกคน อ้าวไม่ใช่นะคะ เป็นออฟฟิศของลูกค้าเองค่ะ โอ้โห มันว้าวมากทุกคนนี่นะคะ นี่ที่คุยงานค่ะ คือลูกค้าท่านนี้นะคะ เป็นเจ้าของคลินิกความงามนะคะ อยู่ที่ลพบุรีทุกคน คือดูบรรยากาศภายนอกและดูด้านในแล้วเนี่ย ทุกคนจะไม่เชื่อเลยว่า ที่นี่คือจังหวัดลพบุรีหรอ ที่นี่น่าจะเป็นบาร์คาเฟ่อะไรสักอย่างนะคะ แต่ว่าอันนี้นะคะ เป็นความชอบส่วนตัวของคุณลูกค้าค่ะคือคุณลูกค้านะคะ เขาเป็นชอบสไตล์การตกแต่งแบบว่าอยากให้ออฟฟิศดูสนุกสนานดูสิทุกคนเห็นปะออฟฟิศของคนรุ่นใหม่ เท่ปะถ้าเราเห็นบรรยากาศอะไรแบบนี้แล้วเราอยากมาทำงานไหมคะ คือมันว้าวเนาะทุกคนด้านล่างเป็นออฟฟิศนะคะ ส่วนชั้นสองนะคะ ก็จะเป็นเอ่อห้องสัมมนาแหละห้องที่ให้พี่กจีบรรยายดูสิพอสัมมนาเสร็จนะคะ พักเที่ยงปุ๊บอ่ะเราก็อยากจะแวะกรึ้มดื่มด่ำนะคะ ดูสิ คือแบบทุกคนโต๊ะนี้เป็นเวอร์ซาเช่นะ แล้วก็งานแก้วงานกระเบื้องถุงถังทุกอย่างนี้คือ พี่ขจีไม่กล้าเอาศอกไปโดนไปชนเลยกลัวของเขาตกนะ ทุกคนดูเล่าดูทุกอย่างทุกอย่างก่อนว่า ถ้าแขนฉันไปโดนปุ๊บเนี่ยเออนอกจากวันนี้ฉันจะไม่ได้ค่าตัวแล้วนะคะ ฉันจะต้องจ่ายเงินคืนให้เขาอีกด้วยดูสิ เฮ้ยทุกคนมันคือบรรยากาศบ้านในฝันเลยเนาะว่าอันนี้ไม่ใช่บ้านนะคะ นี่คือออฟฟิศนะทุกคน แล้วคิดดูว่าออฟฟิศยังเป็นขนาดนี้ฮาเร็มเชคขนาดนี้ แล้วบ้านจะว้าวขนาดไหนคะทุกคนดูสิคะ คือมันน่าอยู่มากนะคะ คุณเจ้าของนะคะเขาจะมีความชอบแบบสไตล์การตกแต่งแบบนี้นะ พี่กจิก็เรียกไม่ถูกว่า Modern Luxury ปะเออนะคะ เขาชอบในเรื่องของ Supreme นะคะนี่เขาก็จะมีตกแต่ง Supreme เข้าไปทุกคน มีตัวหนังมีมีอะไรนะเก้าอี้ดูหนังนะมีอ่าตัวคอลปะอ่าตัวตากากบาทแบบนั้นนะคะ แล้วก็นี่ค่ะถ่ายทำเป็นสตูดิโอนะคะ นี่คือจุดที่พี่ขจีไปบรรยายนะคะ เมื่อวานมีโต๊ะพูลนั่นนู่นนี่ทุกคนคือแบบ เฮ้ย อะไรอะมันดีเนาะนะคะ ถ้าเราได้มีโอกาสนะคะทำบ้านทำออฟฟิศแบบนี้นะคะ เชื่อเลยว่าเป็นออฟฟิศในฝันของหลายๆคนนะทุกคนแล้วก็ ถ้าใครมีโอกาสได้มาทำงานที่นี่นะ พี่ขจีจะต้องรู้สึกว่าทุกคนจะต้อง happy แน่นอนค่ะ ขอบคุณคุณเจ้าของสถานที่มากๆเลยนะคะ ที่อนุญาตให้มาถ่ายทำในวันนี้ค่ะ ข้อคิดที่พี่ขจีได้จากสิ่งนี้เลยนะคะ ก็คืออยากรวยต้องขยันทำงานค่ะ